สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง 7 สาเหตุอันตรายที่ทำให้คุณไตวายและต้องฟอกไตนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของเรานะครับ หน้าที่ของไตมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกาย และปรับสมดุลแร่ธาตุกรดเบสต่างๆในร่างกายนะครับ ถ้าไตของเราเสื่อมไปเสียไปนะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องถนอมไตชะลอไตของเราไม่ให้เสื่อมลงนะครับ แต่ก็มีสาเหตุบางอย่างนะครับเป็นสาเหตุที่อันตรายมากๆ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้คุณไตวายและต้องฟอกไตนะครับ ลองฟังดูครับว่ามันมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้7สาเหตุเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารรสจัดเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นเค็มจัดเผ็ดจัดต่างๆนะครับ สามารถทำให้ไตของคุณวายได้และทำให้ต้องฟอกไตได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพวกอาหารรสจัดต่างๆนะครับ ก็จะมีเกลือโซเดียมที่สูงมากๆนะครับ โดยปกตินะครับไตมีหน้าที่ในการดูดโซเดียมกลับนะครับ พวกเกลือโซเดียมต่างๆนะครับ กลับเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ปรับสมดุลน้ำแล้วก็พวกเกลือต่างๆนะครับ ถ้าเราบริโภคอาหารที่มีเกลือสูงนะครับ พวกโซเดียมสูงๆเข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มการทำงานของไตนะครับทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น นอกจากนี้พวกเกลือโซเดียมต่างๆที่เราทานเข้าไปก็จะไปส่งผลทำให้ความดันโลหิตของเราสูงขึ้นอีกนะครับ ก็จะไปส่งผลทำให้ไตยิ่งวายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นแนะนำเลยครับว่าให้หลีกเลี่ยงพวกอาหารเหล่านี้ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราบริโภคเป็นเวลานานๆนะครับ รับรองเลยครับว่าไตของคุณจะวายก่อนนะครับ เสื่อมก่อนวัยอันควรแน่นอนนะครับ อะไรบ้างที่มันมีเกลือสูงๆนะครับ ก็จะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปต่างๆ พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ อาหารกระป๋องนะฮะ อาหารหมักดอง หรือว่าพวกเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเนื้อตากแห้งนะครับ พวกไส้กรอก พวกแฮม แหนมอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้เวลาเขาจะถนอมอาหารเนี่ยเขาก็จะใช้เกลือมหาศาลเลยนะครับ ในกระบวนการที่จะแปรรูปอาหารเหล่านี้ ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงเลยครับ ก็จะทำให้ไตของคุณแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ครับต่อมาสาเหตุที่2นะครับ โรคเบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับ ใครที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดีก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ไตวายต้องฟอกไตได้นะครับ เพราะว่าเวลาน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยสูงเป็นเวลานานๆนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เส้นเลือดนะครับในร่างกายเส้นเลือดที่ไตเนี่ยตีบขึ้นนะครับ แข็งขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ไตวายไตเสื่อมก่อนวัยอันควรนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นมากๆที่จะต้องคุมระดับน้ำตาลให้ดีนะครับ เพื่อจะได้ชะลอไตป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมไตวายและต้องฟอกไตนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับมักจะกังวลนะฮะว่าเฮ้ยเป็นเบาหวานและทานยานานๆแล้วจะทำให้ไตวายหรือเปล่าหมอหมีต้องบอกเลยครับว่าการทานยาเบาหวานไม่ได้ทำให้ไตวายนะครับแต่การที่ปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยรับรองเลยครับว่าไตวายแน่นอนนะครับดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานจำเป็นมากๆที่จะต้องคุมน้ำตาลให้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากฟังเคล็ดลับในการลดน้ำตาลนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับคลิกไปฟังกันดูแล้วลองไปทำตามดูนะครับรับรองเลยครับว่าน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงแล้วก็ถนอมไตไม่ทำให้ไตเสื่อมและต้องฟอกไตครับต่อมาข้อที่3นะครับออกกำลังกายหนักเกินไปนะครับการออกกำลังกายที่หนักเกินไปก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ไตวายและต้องฟอกไตได้เลยทีเดียวนะครับหลายคนคงเคยได้ยินนะครับเรื่องโรคลมร้อนนะครับหรือว่า heat stroke นะครับเกิดจากการที่ร่างกายของเราแบบมันร้อนมากขึ้นนะครับเกิดจากการออกกำลังกายมากเกินไปนะครับแล้วร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกมาได้ทันนะครับก็ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเกิน40องศาขึ้นไปก็จะทำให้ร่างกายนะครับโอ้โหนอกจากที่จะหมดสติแล้วนะฮะก็ยังทำให้ร่างกายอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยเสื่อมไปด้วยนะครับรวมถึงไตนะครับไตวายบางคนเนี่ยต้องฟอกไตเลยทีเดียวนะครับคนที่เป็น heat stroke นะครับสำหรับใครที่ออกกำลังกายนะครับแนะนำว่าอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับให้ออกกำลังกายพอดีพอดีและต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับสำหรับใครที่หูบางทีเหงื่อออกเยอะนะครับไม่ยอมดื่มน้ำอันนี้ไม่ได้นะครับการที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับสำหรับการที่ออกกำลังกายหนักๆก็จะส่งผลทำให้ไตวายได้เช่นกันนะครับต่อมาสาเหตุที่4ครับการดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับสำหรับใครที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับก็จะส่งผลทำให้ไตวายต้องฟอกไตได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลแร่ธาตุในร่างกายนะครับถ้าไตขาดน้ำไปก็จะทำให้ไตวายนะครับ อะไรบ้างที่ทำให้เสียน้ำอย่างที่หมอหมีบอกไปตอนต้นออกกำลังกายอย่างหนักนะครับแล้วไม่ดื่มน้ำหรือว่ามีอาการท้องเสียมากๆนะครับอาเจียนมากๆและได้รับสารน้ำได้ไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณขาดน้ำแล้วก็ไตวายได้นะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับโดย1วันนะครับควรดื่มน้ำได้อย่างน้อยประมาณ2ลิตรนะครับหรือมากกว่านั้นได้เลยนะครับให้สังเกตสีปัสสาวะเอาไว้นะครับถ้าสีปัสสาวะของเราปัสสาวะออกมาแล้วยังโอ้โหยังสีเข้มอยู่เลยเหลืองเข้มนะครับบางทีโอ้โหเหลืองมากๆเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำเพิ่มเติมแสดงว่าร่างกายของคุณตอนนี้น้ำไม่เพียงพอแล้วนะครับดื่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับลองสังเกตดูครับแต่ถ้าสีปัสสาวะเริ่มใสและโอเคใช้ได้แสดงว่าคุณดื่มน้ำได้เพียงพอก็จะช่วยถนอมไตไม่ให้ไตวายด้วยนะครับต่อมาสาเหตุที่5นะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับใครที่มีความดันโลหิตสูงมากๆแล้วปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานๆนะครับรับรองเลยครับว่าไตของคุณจะวายและต้องฟอกไตในอนาคตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับจะได้เห็นภาพนะครับก็คืออย่างเช่นสายยางเวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ยครับปกติเวลาเราเปิดน้ำน้ำมันก็จะพุ่งปกติถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเราเอานิ้วไปอุดรูเอาไว้นะครับอุดรูไว้น้ำก็จะพุ่งแรงมากขึ้นนะครับเช่นกันครับเส้นเลือดของเรานะครับก็เหมือนสายยางเนี่ยแหละครับเวลาถ้าเรา มีไขมันนะครับไปเกาะบริเวณเส้นเลือดก็จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยตีบลงนะครับตีบลงเลือดก็จะพุ่งแรงมากขึ้นก็จะส่งผลทำให้ความดันโลหิตของคุณสูงขึ้นนะครับและอวัยวะทุกอย่างในร่างกายเลี้ยงด้วยเส้นเลือดนะครับถ้าความดันสูงเนี่ยเลือดมันก็จะพุ่งไปชนอวัยวะนั้นอย่างรุนแรงนะครับก็จะทำให้อวัยวะนั้นเสื่อมลงเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับไตก็เช่นกันไตนี่โหเลือดมาเลี้ยงเยอะเลยนะครับก็จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ก่อนวัยอันควรถ้าความดันโลหิตของคุณสูงนานๆนะครับแนะนำเลยครับว่าควรตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าความดันโลหิตสูงบางทีไม่มีอาการนะครับส่วนใหญ่นะครับ 70-80% นะครับไม่มีอาการดังนั้นแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับและดูความดันของตนเองนะครับถ้าความดันสูงนะครับควรจะรับประทานยาและปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อลดความดันโลหิตลงมาให้ในอยู่ในระดับปกติครับต่อมาข้อที่6นะครับมีนิ่วในไตนะครับนิ่วในไตก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมต้องฟอกไตได้นะครับเพราะว่าเวลานิ่วลงมานะครับแล้วแต่ครับอาจจะอยู่ในไตท่อไตแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาลงมาปุ๊บมันก็จะทำให้ไปอุดตันนะครับน้ำปัสสาวะที่ขับออกมาจากไตเนี่ยลงไปไม่ได้ขับออกไม่ได้มันก็จะท้นไปเรื่อยๆนะครับท้นไปยังไตนะครับไตก็จะบวมบวมมากขึ้นก็จะทำให้ไตวายต้องฟอกไตนะครับสำหรับอาการที่จะบอกนะครับว่าคุณเป็นนิ่วในไตแล้วนะครับคือมีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันนะครับและปวดมากนะครับปวดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอาการร้าวลงมาบริเวณหน้าขาหรือขาหนีบของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วครับว่าคุณอาจจะเป็นนิ่วในไตให้รีบพบแพทย์นะครับนอกจากนี้อาจจะมีอาการอื่นร่วมนะครับอย่างเช่นมีปัสสาวะออกมาเป็นเลือดเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับหรือว่าปัสสาวะออกมามีพวกก้อนกรวดออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งและว่าคุณอาจจะเป็นนิ่วในไตให้รีบพบแพทย์เลยครับเพื่อทำการที่จะเอานิ่วออกนะครับหรือว่าระบายน้ำปัสสาวะออกเพื่อป้องกันไม่ให้ไตวายและก็ต้องฟอกไตต่อไปนะครับต่อมาข้อที่7นะครับทานยาต่างๆโดยไม่จำเป็นนะครับหรือว่าทานยาโดยที่ไม่ใช่แพทย์สั่งนะครับไปซื้อยามาทานเองอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่หมอหมีพบบ่อยเลยนะครับสามารถทำให้ไตวายและบางคนเนี่ยต้องฟอกไตเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาแก้ปวดนะครับในกลุ่ม NSAID พวกนี้คือทานเยอะๆไม่ดีนะครับบางคนปวดเข่าปวดหัวนะครับแล้วไปซื้อยามาทานเองและทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆก็จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกยาสมุนไพรต่างๆยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนนะครับพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็มีประโยชน์กับบางคนนะครับแต่บางคนเนี่ยเวลาทานไปแล้วทำให้ไตวายได้นะครับและต้องบอกว่าบางทีอาจจะเป็นบางยี่ห้อนะครับมีส่วนผสมของสเตียรอยด์อยู่นะครับก็จะส่งผลทำให้ไตวายต้องฟอกไตเช่นกันนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ระมัดระวังในการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยาแก้ปวดต่างๆหรือว่าสมุนไพรต่างๆทางที่ดีแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาก็จะดีที่สุดครับและนี่คือทั้งหมดนะครับ7สาเหตุนะครับทำให้คุณไตวายต้องฟอกไตนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่า7สาเหตุนี้มีอะไรบ้างครับข้อที่1ทานอาหารรสจัดเป็นประจำข้อที่2เป็นโรคเบาหวานและคุมน้ำตาลได้ไม่ดีสาเหตุที่3ออกกำลังกายหนักเกินไปสาเหตุที่4ดื่มน้ำไม่เพียงพอ สาเหตุที่ 5 ความดันสูงเป็นเวลานานๆ สาเหตุที่ 6 มีนิ่วในไต ข้อที่ 7 ทานยาต่างๆ โดยไม่จำเป็นนะครับทั้งหมดคือ 7 สาเหตุนะครับ ลองหลีกเลี่ยงกันดูครับ รับรองว่าไตของคุณจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่วายไม่ต้องฟอกไตในอนาคตนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย